อ่ะพี่บิ๊กอัปเดตผลงานหน่อยค่ะตอนนี้มีอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็ปิดกล้องไปหนึ่งเรื่องครับเรื่องแม่จอมขวัญนะครับอันนั้นก็รับบทเป็นพระเอกแฝดครับผมแล้วก็มีตอนนี้ถ่ายทำเรื่องทุกอนุฤทัยอยู่ครับ
อืม อืม อืมเป็นไงคะสำหรับเรื่องนี้ความท้าทาย
เรื่อง เรื่องนี้ก็จริงๆแล้วดูบทไม่ยากเนาะแต่จริงๆแล้วก็ยากมากเพราะว่า
อืม
เราเพิ่งเล่นร้ายไปแล้วก็อีกเรื่องหนึงที่ปิดกล้องไปก็เป็นแฝดก็จะเป็นบทที่แบบว่ามีอะไรเล่นหมายถึงว่าแบบบทเฮี้ยวๆบทว่าคนแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าพอมาเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยก็เล่นเป็นคุณหมอ
อืม อืม เออ อืม
ครับก็ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยแล้วก็ด้วยความที่เป็นละครพีเรียด
อืม อืม
นะครับยุค 2,500 เนี่ยก็จะเป็นคำพูดที่เป็นสมัยก่อนก็คือเหมือนกับว่ามันค่อนข้างที่จะพูดยากเราไม่สามารถที่จะพลิกแพลงไปในบริบทที่เป็นทันสมัยได้อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะแบบเวลาพูดก็ต้องงับคำงับคำอะไรเงี้ยพูดให้มันแบบชัดถ้อยชัดคำอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมเรียกว่าพลิกบทบาทเลยไหมคะ
เรื่องนี้ก็พลิกบทบาทอีกครั้งหนึ่งครับเป็นคุณหมอครับผม
เออ อืมทำการบ้านหนักไหมคะสำหรับการเป็นคุณหมอในเรื่องนี้
จริงๆเหมือนเคยจะเป็นมาก่อนแล้วเรื่องอื่นนะครับแต่ว่าอันนั้นก็ไม่ได้เป็นเต็มตัวอันนี้ก็เป็นเต็มตัวก็คือว่า
อืม อืม อืม
ก็ค่อนข้างที่จะต้องทำการบ้านครับก็ต้องไปศึกษาว่าคุณหมอสมัยก่อนเนี่ยเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่คงไม่ค่อยต่างกันมากเพราะว่าเหมือนกับว่า
อืม อืม
หมอปัจจุบันกับหมอสมัยก่อนก็มีความเป็นเรียบร้อยอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้ครับผม
อืม อืมต้องเรียนรู้ศัพท์คุณหมอมากขึ้นไหมคะ
จริงๆแล้วก็ไม่ต้องเรียนรู้มากครับก็แค่แบบว่าเหมือนกับว่าเราอ่านตามที่บทเขียนมาเลยครับผม
อืม อืมอืม เรียกว่างานเยอะขนาดนี้เรามีการแบบ ทำยังไงให้ร่างกายแบบ fit firm ตลอดคะ
ก็จริงๆแล้วอย่างที่ บอกทุกคนไปนะฮะเวลาไลฟ์สดหรืออะไรเงี้ยครับก็อยู่ที่อาหารนะครับผมแล้วก็เรื่องการออกกำลังกาย
อืม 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 อืม
ครับผมแต่ว่าที่สำคัญที่สุดเนี่ยถ้าเราไม่มีเวลาออกกำลังกายจริงๆเนี่ย
อืม
อาหารเป็นตัวสำคัญที่ทำให้เราสุขภาพดีตลอดเวลา
อืม
ครับผม
อืมด้วยความที่มันไปกองละครแน่นอนว่าการกินอาหารอาจจะไม่สามารถควบคุมได้พี่บิ๊กจะแบบควบคุมยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมก็จะเตรียมอาหารไปเองอย่างเช่นแบบ
อืม
กินวันเนี้ยคือขี้เกียจทำอาหารเลยก็คือต้มไข่ไป10ใบ
อืม โอ้
คือมื้อหนึ่งก็กินประมาณ8ใบเราก็จะเตรียมไว้วันหนึ่งประมาณแผงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ผ่านมาเรื่องที่เพิ่งปิดกล้องไปเรื่องแม่จอมขวัญนะครับเรื่องนั้นก็จะให้พี่สวัสดิการเขาเตรียมให้ทุกมื้อก็คือว่ามื้อละ8
เออ อืม อืม
ถึง 10ใบ
อืม
แล้วก็มีผักและมีข้าวเปล่ากินแค่เนี้ยฮะ
อืมเรียกว่าเราก็ค่อนข้าง fix เรื่องการดูแลหุ่น
<laughs> ใช่ครับผมเพราะว่าด้วยวัยเลข3แล้ว
อืมอืม
แล้วเราก็อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆอะฮะ
อืม
ครับก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสนิดนึงครับ
อืมทำไมเราถึงฟิตหุ่นเพราะว่าจะมีงานถ่ายวงถ่ายแบบอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
ก็ด้วยความที่เราอยากเปลี่ยนลุคใหม่ครับจากเด็กกลายเป็นหนุ่มวัยรุ่นแล้วก็หนุ่มที่โตขึ้น
อืม อา อืม
เราก็ต้องเราก็อยากให้มีงานเยอะๆเข้าขึ้นเยอะๆมากขึ้นอะไรเงี้ยฮะแล้วก็แบบพวกงานถ่ายแบบด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม
เราก็ดูแลตัวเองเป็นพิเศษเลย
อืมมีติดต่อมาเยอะขนาดไหนคะสำหรับงานถ่ายแบบโชว์ ถอดแบบ
อ๋อก็มีของพี่ตุ๊เซอราวครับพี่ตุ๊ก็ไปถ่ายมารอบที่2แล้ว
อะไร อืม อืม
รอบนี้ก็จะเป็น ที่ออกไปที่ on air ออกไปทาง IG นะครับก็จะเป็นแบบว่าเป็น
อืม
special หน่อยที่ว่าแบบพี่ตุ๊ขอเป็นกางเกงในว่ายน้ำอะไรเงี้ยเป็นแบรนด์นะฮะ
อืมอือๆๆ อืม
ก็แบบก็ให้เขาอะไรเงี้ยฮะ
อืมเราเลือกรับงานแบบนี้มากแบบ ดู scope งานยังไงบ้างคะพี่บิ๊ก
ก็ส่วนมากเราก็จะดู scope งานคือเราไม่ได้รับซีซัวนะเราก็จะดูแบบว่าอันนี้คือน่าเชื่อถือหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พี่ตัวเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นเจ้าของนิตยสารเก่า
อ่าอ่าอ่า อืม อ่า
ครับผมแล้วก็น้องๆดาราอะไรเงี้ยเขาก็ไปถ่ายกันเยอะอะไรเงี้ยแล้วพอเขาติดต่อมาเราก็ดีใจ
อืม อืม
เราก็ค่อนข้างที่จะดู value ของงานอยู่แล้วครับไม่เอาแบบว่างานที่เราไม่รู้จักอะไรเงี้ย
อืม อ่าอ่าเรียกว่าติดต่อมาเยอะมากไหมคะสำหรับงานแบบ
มีครับมีติดต่อมี direct มา IG ด้วยบางทีน้องผู้จัดการก็หามาด้วยอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ค่อยรับเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม เรียกว่าค่อนข้างที่จะเลือกรับงานมากขึ้น
ครับผม ใช่เราเลือกรับงานอยู่แล้วครับผมก็ต้องดูงานว่าแบบงานอันนี้เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วด้วยความที่เราถอดเสื้อโชว์อย่างเงี้ยแน่นอนว่าแบบมันมีคอมเมนต์ไอจีที่แบบมาป่วนอะไรคุกคามเราบ้างไหมคะ
มีครับส่วนมากก็จะเป็นคุกคามทางเพศนะฮะแต่คือถามว่าเรื่องเขามาว่าเราไหมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีอะฮะ
<laughs> อืม
ส่วนมากก็จะเป็นแบบว่าแฟนคลับบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยคนที่แบบว่าเขาก็แบบว่าเนาะคือเรื่องแบบเวลาเราถอดเสื้ออะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ปกติอยู่แล้วอะเราเข้าใจได้ต่อให้เขามาคอมเมนต์แรงๆแบบอุ้ยน้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้ถือสาเราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นการ
อืมอืม อืมอืม อืม อืม อืม
entertain มากกว่า
อืมเรามีการวิธีจัดการยังไงบ้างเรื่องคอมเมนต์ที่คุกคามแน่นอนว่าทุกวันนี้เขาแบบรณรงค์เรื่องนี้เนาะ
ใช่ครับคือเราก็ไม่ไปตอบโต้นะครับแล้วเราก็เหมือนกับว่า
อืม อืมอืมอืม
เราก็คิดในแง่บวก
เออเออ
มันก็คงเป็นสิ่งที่เขาชื่นชอบแหละ แล้วก็อาจจะคอมเมนต์แรงแต่ว่าเราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องตลกมากกว่า
เออเออ อืมอืม
ครับผม
เราจะแบบ save ตัวเองมากขึ้นไหมคะเพราะว่าด้วยความแบบเออ
ใช่ครับก็ save ตัวเองอันไหนที่เรารู้สึกว่ามันเป็นการ save ตัวเองเราก็จะ save อะไรอย่างเงี้ยแต่อันไหนที่เป็นงานจริงๆแล้วแบบมัน
อืม
save ไม่ได้เราก็ต้องปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมมีคอมเมนต์ไหนที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบมันไม่โอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราอะไรเงี้ย
คอมเมนต์เหรอครับ
เยอะไหม
เยอะนะครับแต่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าประมาณไหนก็อาจจะประมาณว่าแบบว่าอุ๊ย
อืม อืม
แบบเหมือนกับว่าแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ คำพูดรุนแรงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม เราจะถึงขั้นแบบ cap แล้วส่งให้ทนายจัดการบ้างไหมพี่บิ๊ก
ไม่ครับเราผมคือผมเป็นคนที่แบบโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงที่ว่าแบบเราชอบอยู่นิ่งๆ
อืม อืมอืม อืม
เราไม่คิดว่าแบบว่าจะต้องแบบว่าไปหาเรื่องใครหรือว่าแบบต่อให้เขามาทำเราจริงๆนะ
อืมอืม เออ
ถ้าแค่ในโลกออนไลน์นะ
อ่า
ถ้ามันไม่ได้แบบว่าเดือดร้อนอะไรมากนะเราก็ปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากมีปัญหามากกว่า
อืม อ่าสุดท้ายนี้ให้เราฝากถึงคอมเมนต์ที่ชอบคุกคามหน่อยค่ะแบบ จะจัดการยังไงดี
ก็ฝากถึงคอมเมนต์ที่ชอบคุกคามนะครับก็ขอให้คนที่คอมเมนต์คุกคามคนอื่นเนี่ยก็ขอให้
เออเออเออ เออ
เขาเรียกว่าอะไรนะมองโลกในอีกแง่หนึ่ง
อืม
มองโลกในแง่ดีมากขึ้นบางทีแล้วอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดหรือว่าอาจจะไม่ได้แบบว่า
อืม
ในหัวคุณอาจจะไม่ได้แบบ ผมยังเชื่อว่าในตัวของคนพวกเนี้ยยังมีดีอยู่เพราะฉะนั้นน่ะอย่าไปเลยครับอย่าไปทำอย่างนั้นเลยครับผม
อืม อืมโอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ